เห็ดปีอะไรพี่น้องมืมอืมอื่อยมอืมอืมมืมอืีออืมออ พาทุกคนมาเกี่ยวข่าวเด้อพี่น้องเด้อจุงงัวไปผูกก่อนละกันจึงสีเกี่ยวข่าวพี่น้องแสงตะเวนกำลังอ,อ่อ,อนๆไปไปเกี่ยวก่อนเลยพี่น้องมางในลงไฮลงนาให้ทุกคนเอ้ยบบบนี้ยายนี่เห็ดยังอันนี่ฮะเมืองในพี่น้องยายน่ะคันบริเกี่ยวมากนี่บอันบริเกี่ยวข่าวได้พี่น้องเอ้จะจะกอน,นยน นี่บ้านเฮาก็จะเกี่ยวข่าวแบบนี้เนาะที่จริงก็เกี่ยวได้สองเกี่ยวได้ไร้มือเติบแล้วแต่ว่าบริถ่ายนี่เขาจะเกี่ยวแบบนี้เนาะเขาจะหมัดเป็นเป็นอนั้นเป็นหมัดน้อยๆเกี่ยวได้กำหนึ่งแล้วเขาจะหมัดเพราะว่าเขาย่านพ้นโต๊อเขาก็เลยว่าเกี่ยวแบบนี้เกี่ยวแบบนี้เขาจะเอื้อนว่าเกี่ยวประรับหมัดประรับแต่ฐานมันแดดแหง้งเขาก็จะเกี่ยวเป็นผ่อนใหญ่เลย คือครัที่เกี่ยวมาพ่ดอีว่าเนาะก็คือเขาจะเกี่ยวแบบ่าถ้าว่าพ้นจะ้าว่าพ้นตกเนาะเขาจะเกี่ยวหมัดประดับหมัดประดับก็คือเวลาเฮาเกี่ยวได้กำหนึ่งแล้วเขาจะหมัดเมียดมีเขาจะเอาห่วงเข่าหมัดรถนี่พี่น้องพาหมัดด้นี่ถ้าเหตุเที่ยวเหตุนี้ก็คือเขายันพ้นตกเพราะว่าเหตุนี้มันจะแห่งไวแห่งไวกดที่เป็นพอ แต่เท้าอ่ะมันเดดปกติเนาะพี่น้องเนาะเออแต่เท้าอ่ะมันเดดนะฮาก็จะเกี่ยวเป็นผ่อนแบบนี้นเดี๋ยวคอยจะเกี่ยวให้เบิ่งเเ้อเขาจะปงลงเลยอันนี้ว่าพ้นตกพ้นอยากตกฮาาก็เลยมาเกี่ยวแบบนี้เพราะว่าฮาวาที่ได้กู้ไว้นะที่จะกู้แล้อบวรานีนี่เขาจะปงเป็นผ่อนอย่างที่ จับ,บจับ,บเลยดไอิได้เลนี่ครได้แล้วแมงมันนี่เราเกล็ดครับเ,เก็บแมงมันตะพอมนี่แซ่แมงมันอันนี้สุดยอดเลยนี่เกี่ยวข่าอันพอดีเอา้าพอดีขึ้นแล้วก็ได้แมงมันเต็มคลองเลยนี่นี่ เดี๋ยวบาดเอาขึ้นนะฮะที่ถอกให้เบิ่งเต็มขุ่นล้ไม่ลืมทื้อของขึ้นไปจใจจะเอาลงมาอีกผู้ท่าผู้แก่เขาบอกตะกี้นาะแบบเวลาล้มบ่มาเลยให้ที่ยิ้วให้เดีเขาก็ทิ้งเลยเขาก็ทิ้วระดังวะ แล้วขี้เลยลมจะมา,ลเ,าเลยพี่น้องเลยได้แล้วได้แมงมันแล้วเด็ดเดียวอ้บัด ปัดขึ้นเฮาก็จริงท้อโฮมกั้นด้มีกระเก็ดนี่เลายายทเกคนเห็นเลยไม่ได้เย็นสบายเย็นสบายสาวนาะเฮาเหม่นลูกสาวน้ะ sẽ cho kéo đơ, họ kép đưa, và này đơ Xe môi, chỉ đâu, ai xe môi rút tin Mà lời, mà lời, mà lời, để khâu mà, đi เก็บตะแป้เก exactly. oh, ็บตะแป้นี่ได้เลยนี่งอะไรไปได้ đ ấ จาเกียวขาวเก็บมันได้ด้วยเฮ้ยอะตื่นเต้นมอบคอนเสิของเขาว่ะเก็บบับเก็บบับเออเก็บบบบนั่น่นนได้แก่บถคุณอันนี้เก็บดีเก็บฮะเก็บเก็บกับเนาวมาได้่ ไม่แดกเดี๋มัยังจะโตอ่ัดกสห้ามเหอรเฮนเยเย้พี่น้องอ้ยขึ้นแล้วบันไ้ฮนี่เพื่อเื่สีแล้วไฮนี่ออจะมันบินฮะจะเอาตัวใดนี่อ๋อลาขักลาขักลาขัก ตายแลยที่เจ้าเอ้ยใครตายที่เจ้าร้ายลีเอาตต่ได้ประน,นี็นั่นตต่ได้เพื่อกระยักได้ม่ได้เด้อกผมไปตากยดกได้ก็แคน่ะแต่ได้ก็อยากได้ได้สองคันโต้ใช่คือยยอมๆเลยอ่ออยาเดีเจ้าเจ้าแดกขาทงจ้ะเขลงมาแล้วมาต่อยใครเก่าหนี้ เมื่อยเมื่อยทุกคนเมื่อยดิขอผักผ่อนก่อนทาหมู่ก่อนทาแม่กับเอือยลงมาระวังนางถานางผักผ่อนคอยเศษปีสือทุกคนเบิง่ง้ดยพี่น้องคอยเศษปีทุกคนเคยคอยเศษปีเบิง่งระวังนงางถาเดียวจะเหตดปีถู่เบิง่งแม่เอ๋ยลูกเฮ็ดเวียกนันบ่ได้ ลูกยานเล็บนั้นมือหักยานเล็บดำอนอนพักนี่คอยเห็ดปีนี่เขาจะเห็ดปีเขาจะเชีเอาอันลำเขา่าเนาะต้นเข่าแบบนี้นี่นเขาก็เอาเกี่ยวปลาเอากระปเอา๋เอาแบบนี้ไฟเหนือเคยเห็ดเดี๋ยวเอานี่มาเอาก็มมวนเอาขี้นาเอาออก,ก่อน อาใส่ลำข้าไกลเร็วไก่เร็วไก่เวจะคิดดังหรือบอกบริตุเติมเติมเนี <S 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 1> <S 1> <S ่ยแนมบองคนก่อนเหตุปีอะไรพี่น้อง เมือม่อยเมื่อยได้ปอาปีนี่กับเมือ่อย ห้อนฟ้าเมื่อยเป่าปีในเมื่อยหอดเกี่ยวขา่าวอือเฮ้ยอย่าก,กินน้ำเดีเป่าปีหลายอืออกี่่วอืออต่อน่อนพี่ออออือ มันพี่หน่อยแมงมันแมงมันเาเอาเมื่ออันขวกินแฉบแฉบไปไปนในเมื่อก่อน